แบบฝึกหัดที่ 8 แล้วเราขึ้นด้วย top plane ก่อน ขนาดมัน ขนาดใหญ่ ขนาดทั้งหมดเท่าไหร่ ดูสิ เหมือนข้อนี้จะไม่มีขนาดให้ข้างนอก ไอตัวนี้ ไอวงกลมข้างนอกไม่มีให้ แปลว่าเขาอยากให้เราสร้างข้างในก่อน โอเค มา เรามาทำตรงไอ้บล็อกนี้ก่อน บล็อกที่เป็นครึ่งวงกลมตัวนี้ ตัวนี้ เขียนไม่ออก บล็อกตัวนี้ มีอยู่ก็คือ R O เอ้ยยังไม่ออกจากระบบ PSI ยังอยู่กับ PSI อยู่ 1.5 คูณ 2 1.5 คูณ 2 ได้แล้ว แล้วก็ ตรงนี้ จากที่ดูเขาเหมือนไม่ได้บอกระยะมา น่าจะให้เราหาเอง โอ้ มีขนาด outside นี่หว่า outside ตัวนี้ มีขนาด outside 4.5 4.5 หนาอยู่ 0.56 เขียนลงไป ต่อ ต่อมาเราเจาะรูก่อนดีกว่า รูนี้ขนาด มองยากมาก โอเค 1.250 หาร 2 ด้วย ได้รูหนึ่งแล้ว ต่อมาเราจะทำอีกรู ก็คือเราให้ขนาดด้วยวงกลมก่อน วงกลมออกไป 1.44 นี่ แล้วก็ เอียงไม่ได้บอกเอียงมาว่าเอียงเท่าไหร่ แต่ตัวนี้มองแบบแล้วน่าจะเป็น 45 นี้ ทำเขียนมาก่อน 45 ตัดด้วย อ่ะทำให้เป็นคอนตัก วงกลมตรงนี้มีขนาด 0.56 หาร 2อ่ะแล้วใช้ตัวนี้ Circular Pattern 3 อันพอ อ่ะแบบนี้ไม่ได้ไป ไม่เอาไม่ใช้ อันนี้ก็ได้เขียนเองก็ได้ 0.56 คูณ 2เอ้ยหาร 2อ่ะตัวนี้ก็คือ แตะเส้นนี้ <coughs> แตะวงกลม นี้ก็ 0.56 หาร 2อ่ะต่อมาเราเจาะก่อนทำอย่างอื่น เรียบร้อย อ่ะเราได้แล้ว เราก็ดูหน้าตาคล้ายไหม ได้คล้าย โอเค ต่อมาก็จะเป็น ตัวของข้างๆที่เป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราทำอันนึง ทำอันเดียวก่อน วงกลมที่ออกไปคือ 1.50 เขาบอกมาแค่ความหนา หนาออกไป 0.5 อย่างนี้ 0 เดี๋ยวใช้ offset เอา offset เอาง่ายกว่า 0.5 offset ออก อ่ะได้ความหนาแล้ว ต่อมาเราก็ต้องหาว่ามันเอียงเท่าไหร่ไหนดูที่แบบมีไหม ไม่บอกเลย แต่มีความสูง มีระยะ คิด โอ้ โดน โอเค เดี๋ยวสร้างเส้นสมมุติก่อน ถ้าเกิดไม่บอกขนาดมาเรามโนเองก็ได้ แต่เอาให้เหมือนแบบ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น 30 เยอะไป ลดหน่อย อ๋อ อ๋อ เก็ตละ เก็ตละ เพิ่งเห็นอันนี้ 38 38 นี่ หาร2มันคือบอกว่าตรงเนี้ยสุดแล้ว ตรงนี้คือแบบสุดเส้นละ เราก็ใช้วิธีดึงไป ให้มันสัมผัส แทนเจนต์ แล้วก็ดึงไปต่อ ปึ๊บ เหมือนไหมนะ ดูกัน เหมือนจะน้อยกว่า แปลว่าวงกลมนี่อาจจะให้ทำทีหลัง จริงๆขนาดอะให้ครบนะ แต่ว่าที่มันมีปัญหา เป็นเพราะว่าเขาให้มาให้เรามานั่งเดากันเอาเอง บางทีเราก็ต้องนั่งทำงี้ วนไป เสียเวลา อันนี้ไม่เอา ปิดติ๊กไปก่อน ยังไม่ใช้ เปิดไว้ยังไงก็ได้ ทิ้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอามาใช้ ปิดไป เอามาก๊อปเส้นก่อน Convertity แล้วเราก็ทำ 1.5 ก่อน แล้วก็ offset 1.5 ตัวนี้ ตัว 1.5 ออกไป ต่อมาแล้วเนี่ย เราก็มองเลยว่าข้างล่างเนี่ยง่ายสุดแล้ว ข้างล่างเนี่ยไม่ต้องบอกอะไรเลย เรารู้อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่ามันเขียนแล้วมันได้เลยอะ นี่ เพราะมันไม่มีมุมไม่มีอะไรเลย เราใช้ตัวนี้เขียนก่อนก็ดี ง่ายกว่า เราก็ทำตัดงี้ ให้มันแทนเจนต์ แตะก่อนก็ได้ ตัดออก อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ปิดไป ทำให้เป็นตัวนั้น อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ เอาออก แล้วก็ได้1ชิ้นละ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ได้ครึ่งหนึ่ง ต่อมาเราจะสังเกตจากแบบว่ามันจะมีเส้นตัดผ่านนี้ <coughs> มันไม่เลยเส้นไป <coughs> งั้นเราก็ได้แล้ว 1ชิ้น อย่างนี้ <coughs> โอ้ย เอ้ย <coughs> เป็นหวัด เป็นหวัด เอ้ย ตัดทิ้งให้ดีๆ <coughs> อ่ะ โอเค ต่อมา เขาจะบอก โอ้ย เขาจะบอกมาว่า เดี๋ยว เอาใหม่กัน เราต้องใช้เส้นนี้แหละ convert โอเค ต่อมาเขาจะบอกว่าจุดศูนย์กลางเนี่ย จากตรงเนี้ย ไปถึงจุดศูนย์กลางของวงกลมที่ชนตรงเนี้ย มันจะเท่ากับ 3.38 หาร2แล้วเราก็เขียนกลับมา แล้วก็ดูว่าเรเดียนเท่าเดิมไหม นะ แล้วก็ดูแล้วว่ามันเท่าเดิมไหม นี่ นี่เท่าเดิม แปลว่าถูกแล้ว แปลว่าเข้าใจถูก เรียบร้อย แบบนี้ได้ข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างหนึ่งไม่อยากเขียน เราก็ใช้ตัวของ midpoint สร้างขึ้นมาใหม่ ทำให้เป็น contact แล้วก็ใช้ mirror โยนไปฝั่งนู้น ทีเนี้ยไอเนี้ยผิดแล้ว เนี่ย ไอที่เราเขียนไว้ก่อนนั้นเนี่ยผิด ปิดทิ้งได้เลย ผิดแล้ว ต่อมาเราจะสร้างวงกลมแบบนี้ R2 ตามนี้เลย เท่ากัน นี่ โอเค ต่อมาเราก็จะสร้างเส้นจากตรงกลางไป ทำให้ tangent เหมือนเดิม สัมผัสให้มันจะขึ้นเหลืองๆอย่างนี้แล้วค่อยกด อย่างเงี้ย tangent มาถูก สัมผัสให้เหลืองๆก่อน แล้วก็ tangent ตัดทิ้ง อะไรไม่เอาตัดทิ้งให้หมด โอเค อ่ะ เดี๋ยวเหลือวงกลมไว้เขียนต่อด้วย จะได้ไม่ต้องสร้างใหม่ วงกลมตัวนี้ไว้เขียนต่อ เดี๋ยวเขียนอันที่เราทำผิด เวลาเหลือมันไว้มันก็จะเหลือจุดศูนย์กลางไว้เงี้ย เราก็เลยเอาไปเจาะรูต่อได้ กดไว้เป็น construct จะได้ไม่มีปัญหา อันนี้ก็ลบทิ้งไป ไม่ได้ใช้ละ รูขนาดรูตรงกลาง 1.25 หาร 2 อ่ะ เขียนไว้ก่อน เรียบร้อยแล้วก็ extrude ขึ้นมาก่อน extrude ตัวนี้ ตรงนี้ เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันสูง 1.75 ทีนี้เราไม่อยากลบและบวกลบคูณหารเราไม่อยากทำละ เราใช้คำว่า offset 0.56 กดกลับลงมา นี่ มันจะเท่ากับขนาดที่เราทำไว้ตอนแรก แล้วก็ใช้ by ตัวนี้ เขียนไป 1.75 กด merge ด้วยนะ เรียบร้อย ได้แล้ว ต่อมาเราก็จะยืมสเก็ตตัวนี้ ยืมก่อน เขียนสเก็ตใหม่ จากที่เห็นเราจะมีเส้น เราจะมีจุด center ตรงนี้ เราใช้จุด center ตรงนี้แหละ เขียนวงกลม หาร2ด้วย เขียนวงกลมที่เราเขียนผิดไป โอเค เรียบร้อย ต่อมาแล้วก็เอาเส้นนี้ขึ้นมา convert entity ได้ไหม น่าจะติด โอเค เขียนใหม่ก็ได้ มีเส้นอ้างอิงอยู่แล้ว ง่าย โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็เจาะรูได้เลย เจาะรูลงไป up to next แล้วก็ปิดสเก็ต เสร็จแล้ว อุ้ย รูไม่ออก เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เลือกรู ไปด้วย นี่ เรียบร้อย